เอาคือว่าสิไปกรุงเทพคือว่าทันได้เห็นไปอยู่ว่าหันตำบักหุ่งเขาจนกินข้าวอิ่มแล้วคือว่าทันได้เห็นไปไสอยู่แม่น
อิ่มแล้วบ่ จะไปอยู่ครับเดี๋ยวกำลังจะไป
ท่าอิหยังนี่ท่ารถบ่
รอครูปอครับครูปอเอารถไปเปลี่ยนยาง
อ๋อรถเปลี่ยนยางใหม่บ่แม่นไปกรุงเทพมันก็ต้องเอารถตู้พี่ไปนั่นขี่ไปเลยมันจั่งคันใหญ่
มันใหม่เกินไป
โอ๊ยเสียสภาพได้ไปซั่นน่ะแม่
ชอบแบบรถบัสอย่างเงี้ย
เออ ได้ยินข่าวว่าหัวหน้าสิติดแอร์ให้โอ๊ยไปรถบัสพู้นแหล้วรถซื้อมาใหม่ก็จอดไว้บ้านเอาไป
เอา นี่แหละ
รถมันมีแอร์เนาะ
อะไรสบายก็ไปนั่นแหละ
เอออันไหนมันสบายเราไปนั่นล่ะไปนำหัวหน้าเลยสบายสุดมีคนขับรถให้
อืมมีเวลานอน
กินข้าวไป
กินละครับพี่กินละ
กินกับครูเอว่าหั้นกับพี่แบมบอม
ไอ้ฟิล์มนั่นไปใส่แล้วเห็นขี่รถมาอยู่เมื่อกี้นึงนี่
มาเอาหยัง
เห็นขี่รถเข้ามาในบ้านอยู่ไหม
มาซื้อข้าวไปเซเว่น
บอก
อยู่ห้องพู้นล่ะกินข้าวอยู่กับน้องจูนกับชูใจ
แม่นขึ้นมากับน้องจูนอยู่
อีนี่ก็ว่าไปกระซุบบักหุ่งสอบบักใหญ่พะนะสามหน่วย
อาบแล้วเตรียมตัวขึ้นรถแล้วก็สินอน
เตรียมมาเลยก็สิขาเต้นอีกเนาะ
น้องเบียร์กินข้าวแล้วแม่นบ่
ค่ะ
ดังเริ่มสวยแล้ว
กินแล้วจ้า
บ่เลาตอนนี้เลาไปอวตารอยู่
ตอนนี้เป็นอวตารนางเอกคนนี้นางเอกอวตารเนี่ยเราสันดังไง
ร่างอวตาร ร่างร่างอวตาร
บางหมื่นสองสองหมื่นสองหมื่นสามเลยเนาะ
เห็นว่าเท่าใดนั่น
หมื่นแปดจ้า
อยู่ไสนะ
หมื่นแปด
บ่อยู่ไส
อยู่เอ็มมาคลินิก
อยู่ไสวะ
อยู่เห็ดอยู่สมุทรปราการ
อ๋อถามเมื่อวานแล้วนะอยู่สมุทรปราการ
มานะมานะ
เขามีค่าพรีเซนเตอร์ค่าหยังบ่
น่ารักอยู่
บ่จ้ะ
บ่จ่ายหมื่นแปดเลยอันนี้เราเสริมใหม่เลยแม่นบ่เราบ่ได้อั่น
แม่นจ้ะ
เราบ่ได้แก้ได้หยังเนาะ
แต่ก็สวยอยู่สวย
สวยธรรมชาติ
หนูบอกหมอหมออย่าเอาสูงเด้อ
อ
นี่พี่นันบอกหมอหมออย่าเอาสูงเด้อ
ืม อย่าเอาสูงเดี๋ยวสิได้ไปแก้ใหม่
เนี่ยนะ
มันสิยุบลงบักหลายเลย
อืม
มัน
เฮ็
อืม
จะยุบ
ดดังครับ
มันจะยุบเหมือนเราไม่ได้ทำเลยนะแล้วเราสิว่าโอ๊ยใครซะบอกหมอเอาสูงซะมันสิได้ไปแก้ใหม่
อันนี้สูงหรือยัง
ฮะ
อันนี้สูงหรือยัง
มันได้ส่ำนี้
ต่อได้ทำไหม
มะ
ก็พอดีอยู่
ทำมันก็ได้แค่นี้แต่ก่อนโด่งบักคัก
ทุกวันนี้มันหยุบหรอ
เดี๋ยวมันยุบแม่นมันรัดแกนแล้วมันเป็นจมูกเราแล้วแหมนี่แหม
จักเดือนไอ้จังจังหัด
อุ๊ยเป็นปีพู้นเดะ
เป็นปีเลยเหรอปรับเริ่มให้
มันบ่เข้าที่ง่ายเดะอย่าอย่าไปหาโยกหาเฮ็ดบิดให้คนเบิ่งเด้อ
เฮ็ดหยังแห้งกับบ่ได้
บอดกาโยกยันแต่มันลอย
สวยอยู่นะมันมันสโลปดีแหมมันน่าว่าไปเฮ็ดติ
ถ้าไปเฮ็ดเดี๋ยวไงพุ่นน่ะ
ฮะ
บ้านใหญ่อ่ะ
ทำไง
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวเว้าเดี๋ยวทั่วใหญ่อยู่
โอ้ย ตายแล้ว พูดเรื่องอะไรกันนี่
เขาว่าน่าอยากเฮ็ด
ใจใหญ่
มือเย็นเนาะสบาย
เรียนเนี่ย
เย็น
เมียนอนที่ไส
นอนนี่จ้ะแล้วอยู่ฉลงก็นอนที่
อ๋อ เออนอนนี่แหละจังบ่ได้เสียค่า
สุดยอดเลยนะ
จับอีกเนี่ย
มันมีโมเลนได้แบบนี้ไปแต่ว่ามีโมเลนได้
จับแน่
ไม่ยัง
เร็วๆเร็วตาตับมาคง
ไม่ไม่ ไม่บอกจะได้ใส่ถึงใหญ่ๆแบบนี้เทียบข้อไปเด้อ
อาหารหลักของ
เอาแต่ว่า
หมอลำแดนเซอร์ก็คือตำบักหุ่ง ผู้ใดใจดีมีสวนบักหุ่งเอามาฝากเด้อพี่น้อง มื้อหนึ่งตำมื้อละสามสอบก็บ่พอเด้ เพราะว่าซอสีคำเด้ตำบักหุ่งอาหารหลัก คิดบ่ออกก็ตำบักหุ่งเด้
เนี่ย
อยากเว้าพื้นคนก็กินตำบักหุ่งเว้าพื้นคน ฮะ อีหลีหาตำบักหุ่งขึ้นอีนั่นอีนี่เป็นจังซั่นจังซี่ยุบขึ้นมาใส่ปากก็บ่ได้เว้าเว้าอยู่เว้าพื้นคน มันม่วนอีหลีพี่น้องการการเว้าพื้นคนนี่มันเป็นการสันทนาการอย่างหนึ่งเด้ สวัสดีครับ
ไปขอให้ว่าเธอลืม
อีหยังนั่นคือว่ากินข้าวแล้วก็กินอีก
คือไม่กูปอกกูค่ะ
อ๋อข้าวอันนั้นข้าวกะเพรา
ครับแม่ ครับแม่ ยังไม่ได้เดินทางอยู่แม่ ครับ
ปีนี้แดนเซอร์หน้าใหม่ๆหลายครับ
รถไปเปลี่ยนยาง
ห้องนอนรวมกันว่าเป็นห้องอะคาเดมี่ เออแต่ก่อนพี่ลืมสังเกตหมองนี่ตะกี้บ่ทันได้แอมนี่
เปลี่ยนยาง
ตะกี้เพิ่นวางของเพิ่นหัวก็แอมหมองนี่ขึ้น บ่ได้มาโดมโดนหรอกก็เลย นี่สะดวกสบายเดิพี่น้องมีอัน เครื่องซักพงซักผ้าหยอดลงหยอดเหรียญแต่ว่าหม้องซักผ้าหยอดเหรียญคือเป็นหม้องไว้ขยะเนาะวะ
กินแล้วครับแม่
เนาะ
แมนแมนครับ
ขยะน่าสิเอาไปไว้ทางหลังนี่เนาะ
ครับแม่
จริงๆน่าจะเป็นไอ้นี่เนาะเครื่องซักผ้าแบบอบแห้งด้วยเนาะก็จะดี
ปกติ เฮ็ดนี่แหละครับแม่มันไป
ตำบักหุ่งตำบักห่าง
ครับแม่ ครับแม่
เอาซุมนี้พอได้แล้วอยู่ติสู
ครับ ครับแม่
นะครับพี่น้อง ส่งเสบียงมาได้อพี่น้องเด้อเทิงบักม่วงเทิงบักผัก เทิงบักหุ่ง
ครับแม่
เพีย เต็มอยู่ครับผม เอามาฝากได้นะครับเพราะว่าอาหารหลักก็คือตำบักหุ่งนะครับ
ครับแม่
ที่ขาดบ่ได้คือปลาร้านะครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิเอาปลาร้ามาขายเด้อพี่น้องว่ามันยี่ห้อนี้บ่อันนี้เขาเขากล้องบ่ได้บ่ได้ tie-in นี่ เขาบ่ได้โฆษณาให้เออ อื แซ่บแซ่บปากแดงเท่านั้นเด้อพี่น้องปลาร้าแซ่บปากแดงเดี๋ยวมื้อเรามาขายพี่น้องร้อยโหลพี่น้องซอยอุดหนุนปอเด้อหนึ่งร้อยโหลเลยนะครับปลาร้าแซ่บปากแดง อันนี้โฆษณาได้ครับพี่น้องเป็นสินค้าของทางวงนะฮะ
ปาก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 
ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับพรุ่งนี้ปลาร้าแซ่บปากแดงหนึ่งร้อยโหลซอยกันพี่น้อง บ้านน้องมานากับขนซอยสื่อขนไปน้องมาบ้านน้องมานาจักสิบยี่สิบโหล
อะไรนะ
ปลาร้าแซ่บปากแดง
เหรอ
เออ
พี่ของพี่เหรอ ของใคร
ฮะ ของพี่พี่จะรับมาขายเพราะพี่ก็ขายแต่แรกอยู่แล้วไงปิดวงพี่ก็จะเอามาขายอยู่แล้ว ของปาอำนาจ
อ๋อ
พี่ก็เอามาหลายอุ้ยช่วงโควิดพี่ขายมันเป็นหน่อยโหลมันเป็นพันโหลพุ่นบ่
อ่า
เออ ช่วงขายน่ะขาย ขายจนได้ซื้องัวซื้อหยังพุ่นแล้วเนาะขายปลาแดก ขายปลาแดกขายข้าวปุ้นแห้งขายก๋วยจั๊บ
ขายดีมันแซ่บกว่าก็ซื้อแล้ว
ขายดี แม่นเอาแต่ของแซ่บมาขายเดะข้าวปุ้นก็เส้นดีลวกเส้นงามกว่าเส้นคั้นสดอีกจั่งใดก็
ไปกินตอนใดก็ลวกกินเลย
แม่นดึกมาก็คืออยากกินตำบักหุ่งก็คือลวกกินเลย
อ๋อเก็บปกติมันเนาะคนละซื้อ
อืม ป๊าดผู้ใดขนฮอดกระเป๋าเดินทางมา รถก็แล่นไปซื้อตั่วลูก ไปแล้วผงชูรสเบิด ฮะ
อ่า
ขาดบ่ได้ตำบักหุ่งผงชูรสนี่ ขาดบ่ได้คือขาดได้บ่คันขาดนี่คือบ่แซ่บเลยเดะเออใส่รสดีแทนได้บ่เอาก็ลองเบิ่งตัวอันไหนไม่เคยลองก็ลองตัวเผื่อมันดี เออ ออกเดินทางจักโมงสิสิฮอดเดะสิค่ำแล้ว
จักหน่อยก็เดินทางแล้วครับเพราะว่าเพิ่นกำลังเข้ามา
แต่เมื่อยเนาะสิว่าเดินทางไปฮอดพระรามสองบัดนี้โอ๊ยเมื่อยแทนเว้ยมานั่งเคียงบินเวินเวินเวินไปโลดมันยังง่าย
นะ
นั่งเคียงบินไปชั่วโมงห้าสิบนาทีก็ฮอด
ไปยามใดก็ได้
อ่าอ่าเดินทางปลอดภัยนะน้องมานะขอให้โชคหมานขอให้ได้มาลัยกลับมาเป็นแสนเป็นล้านเลย เพราะว่ารอบนี้เห็นพี่เห็นคิวงานยาวคันได้มาจักล้านหนึ่งก็แบ่งพี่ปอจักแสนหน่อยเด้อเปิดแบ่งเปอร์เซ็นต์
สาธุ
<laughs> อ่าเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปโชคัดีโชคหมาน
คร บ